สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย บรรยากาศบ้านบ่าวอ้วนครับผม โอ้ พระอาทิตย์กำลังตกเนาะ ท่งไฮ่ท่งนา บ้านคนหลายๆ คนก็อาจเงียบสงบคือจั่งบ้านบ่าวอ้วนเนาะ วิวทิวทัศน์สวยงามครับ ยังเป็นธรรมชาติอีสานบ้านเฮาอยู่ นะครับ หมาก็เห่า อันนั้นก็เมรุเก๊กนะครับ สุสาน ตรงไปนี่ก็สิทางรถไฟครับผม ทางรถไฟ บ้านบ่าวอ้วนติดทางรถไฟเนาะ นะครับ เบิ่งทางหลังบรรยากาศ ทางแดง ท่งไฮ่ท่งนาเนาะ อันนี้เป็นป่าหน่อไม้ครับผม ยามฝนนี่ โอ้ หน่อไม้หลาย ธรรมชาติครับ มีแต่ป่า สวยงามครับผม หมาก เดี๋ยวก็ยามนี้นะครับ หมากเล็บแมวครับ หมากเล็บแมวก็ออกละ หมากกะทันทรายเนาะ กะทันทราย กะทันป่า แซ่บครับ ผลไม้ก็บ่อึดกินนะ ของป่า ของบ้านเฮา หมากผีพวนนะครับ มีเบิดครับ นำมื้อนี้ เบิ่งนะครับ บรรยากาศ เป็นอันนี้พะลานหินนะครับ แถวบ้านผมนี่ มันเป็นที่พะลานหินทั้งเบิด พู้นสุดพู้นครับ สุดขึ้นไปทางพู้นละ ทางเทิงทางบ้านพู้นละครับ สิเป็นพะลานหิน ต่อไปก็สิเป็นทางรถไฟเนาะ ทางหน้าเนาะ นี่แหละครับผม ธรรมชาติ แบบบ้านๆ เนาะ แบบบ้านหลายๆ คนก็บ่มีหั้นนะ บ่มีคือจั่งซี้ นี่แหละครับ คนเฮาเกิดมาชีวิตไม่ต้องรวย เราก็มีความสุขได้ พึงพอใจในสิ่งที่เรามีเนาะ คนรวยหลายๆ ท่านเพิ่นก็บ่ได้อยู่คือเฮานะ เพิ่นก็ได้อยู่แบบเมืองแออัดนะครับผม เวลาพักผ่อนเพิ่นก็บ่มี เฮาเกิดมาจนน่ะดีแล้วครับ เวลาพักผ่อนเฮาก็มี ให้ครอบครัวเฮาก็มีครับผม สวยงามครับผม เบิ่งวิวครับ ทางป่าบ้านป่าเนาะ ฝั่งทางพุ้นข้ามทางรถไฟไปก็สิเป็นโรงเรียนครับผม อาจสิยาวแหน่เนาะครับคลิปนี้ ผมก็อยากไลฟ์สดอยู่ล่ะครับ แต่ผมเข้าไปเช็คเบิ่งว่า เฮาบ่มีหมู่ฮอด 1,000 คนเนาะ มันก็ไลฟ์สดให้เบิ่งบ่ได้เนาะ สมัยแต่กี้ครับนี่ เฮ็ดบ้านนี่ครับ ต้นยูคานำนี่ตัดได้เบิดแล้วครับนี่ นำทางรถไฟนี่ ต้นยูคาก็บ่ได้ซื้อครับ มาตัดเอาโลด เฮ็ดตูบ เฮ็ดหม่องนั่งกินเหล้า เฮ็ดเตียง เฮ็ดแคร่ครับ สวยงามนี่ครับผม ทางรถไฟ นี่นะครับคือความ Amazing ของบ้านผม รถไฟแล่นผ่านเนาะ ยามมื้อแลงก็เสียงดังแหน่ครับ สองรอบ สามรอบ นี่ครับ ความสวยงาม ความ Amazing ที่หลายๆ คนอยากมีแต่กะบ่มีครับ เป็นไงครับ บ้านบ่าวอ้วนเป็นตาอยู่บ่ครับ อันนี้ก็เริ่มหนาวแล้วเนาะ โอ้นครับ ฝากติดตามเบิ่งคลิปให้จบแหน่เด้อ ผู้ใดเบิ่งจบก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับที่ติดตามเบิ่งจนจบเนาะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ